สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยค่ะ คลิปนี้เป็นสูตรปักหลักสิบล่าง 7 งวดลงให้ใหม่นะคะ โดยสูตรการคำนวณค่ะ จะใช้หลักร้อยบวกหลักหน่วย 2 ครั้งผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก 0 บวก 2 บวก 7 ค่ะ เริ่มคำนวณเลยนะคะ ใช้หลักร้อยบวกหลักหน่วย 2 ครั้งคือ8บวก1ได้ 9 9บวก1ได้ 10 ค่ะนำเลข 0 ตัวท้ายมาบวกเลขคงที่0 2 7 0บวก0ได้ 0 0บวก2ได้ 2 2บวก7ได้ 9 เลขเด่น 0 2 9 ผลการออกรางวัลค่ะ 9 9 9 9 9 7 2 ตัวล่างออก 98 นะคะ งวดนี้หลักสิบล่างเข้าที่เลข 9 ค่ะ ต่อไป9บวก7ได้ 16 16บวก7ได้ 23นำเลข3มาบวก3บวก0ได้ 3 3บวก2ได้ 5 5บวก7ได้ 12 ใส่ 2 ค่ะ ผลการออกรางวัล เลขเด่นได้ 3 5 2 ผลการออกรางวัล 2 ตัวล่างออก 5 7 นะคะ หลักสิบล่างเข้าที่เลข 5 ค่ะ ต่อไปเลยนะ ใช้0บวก3 0บวก3ได้ 3 3บวก3ได้ 6 นำเลข 6 มาบวก 6บวก0ได้ 6 6บวก2ได้ 8 8บวก7ได้ 15 ใส่ 5 เลขเด่น 6 8 5 ผลการออกรางวัล 2 ตัวล่างออก 5 9 งวดนี้ก็เข้า 10 ล่างที่เลข 5 นะคะ ต่อไป8บวก3ได้ 11 11บวก3ได้ 14 ค่ะนำเลข4มาบวก4บวก0ได้ 4 4บวก2ได้ 6 6บวก7ได้ 13 ใส่ 3 เลขเด่น 4 6 3 ผลการออกรางวัล 2 ตัวล่างออก 3 8 หลักสิบล่างเข้าเลข 3 ต่อไปค่ะ0บวก1บวก1ได้ 2นำ2มาบวก2บวก0ได้ 2 2บวก2ได้ 4 4บวก7ได้ 11 ใส่ 1 เลขเด่น 2 4 1 ผลการออกรางวัล 2 ตัวล่างออก 4 0 งวดนี้ 10 ล่างเข้าเลข 4 นะคะ4บวก4ได้ 8 8บวก4ได้12 4บวก4ได้ 8 8บวก4ได้ 12 นำ2มาบวก2บวก0ได้ 2 2บวก2ได้ 4 4บวก7ได้ 11 ใส่ 1 ค่ะ เลขเด่น 2 4 1 ผลการออกรางวัล 2 ตัวล่างออก 4 6 10 ล่างเข้าเลข 4 ทีนี้นะคะงวดนี้6บวก1ได้7 7บวก1ได้8นำ8มาบวก8บวก0ได้8 8บวก2ได้10ใส่0 0บวก7ได้7ผลการออกรางวัล2ตัวล่างออก8 4หลัก10ล่างเข้าที่เลข8ค่ะ ทีนี้เราจะมาคำนวณสูตรเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดวันที่16ธันวาคม63นะคะใช้หลักร้อยบวกหลักหน่วย2ครั้งร้อยคือ9บวกหน่วยคือ4 4 9บวก4ได้13 13บวก4ได้17ค่ะนำเลข7มาบวก7บวก0ได้7 7บวก2ได้9 9บวก7ได้16ใส่6ค่ะเลขเด่นปักหลักสิบคือเลข7 9 6เลขไหนจะมานะคะ1ใน3ตัวนี้ก็ต้องมารอลุ้นวันที่16ธันวาคม63ค่ะถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะคะและก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆใครชอบเลขไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเฮงเฮงรวยรวยรวยสวัสดีค่ะ